สบายดีสุผู้สุคนทางฝั่งไทยฝั่งลาวและ เอฟ ซี ที่น่าฮักทุกๆคนเนาะพบกันเช่นเก่าห่างห่างหายจากการนั่งเว้ามาหลายคลิปแล้วเนาะพี่น้องมื้อนี้ว่าเราจะมาให้เบิ่งความเสียหายหลังน้ำลดเนาะคือตอนนี้น้ำได้ลดลงแล้วเนาะเฮ็ดให้เราเห็นสภาพบ้านเรือนหรือว่าความเสียหายเองที่ถูกน้ำพัดหรือว่าถูกน้ำท่วมนั่นเองเนาะที่แขวงสะหวันนะเขตที่ว่าเมืองเซโปนเนาะที่ว่าได้รับผลกระทบอย่างหนักเลยจากพายุหลายๆลูกนั่นเองเนาะเดี๋ยวว่าเราจะให้เบิ่งก่อนน้ำท่วมและหลังน้ำท่วมเนาะก็คือว่าเป็นอะไรคือก่อนน้ำท่วมก็คือเราจะเห็นแม่น้ำเนาะสามสายเนาะมารวมกันได้เฮ็ดเวลาฝนตกมาหนักๆหรือว่าพายุเข้าเนี่ยเพราะพายุจะเข้าทางภาคกลางเนาะภาคสะหวันนะเขตเนาะสะหวันนะเขตนั่นแหละบางคนก็ว่าภาคใต้บางคนก็ว่าภาคกลางเนาะเข้ามาหลายๆลูกนั่นเองซ้ำๆกันเนาะเฮ็ดให้น้ำท่วมก็คือแม่น้ำสามสายนี่คือมาบรรจบกันเนาะเฮ็ดให้น้ำเอ่อล้นท่วมหมู่บ้านหรือว่าเมืองเซโปนนั่นเองทางไทยเอิ้นอำเภอเนาะทางลาวเอิ้นเมืองก็คือน้ำท่วมสูงนั่นเองเฮ็ดให้ท่วมเป็นบริเวณกว้างเนาะตามบ้านเรือนตามอยู่ตามเลียบแม่น้ำนั่นเองเนาะที่ว่าได้รับผลกระทบเป็นบริเวณกว้างเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวว่าเราจะมาให้เบิ่งคลิปหลังน้ำท่วมเนาะว่ามันได้รับผลกระทบแนวใดแหน่ต่อบ้านเรือนประชาชนเนาะพี่น้อง
เป็นอะไรอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่เป็นอะไรเฮือนบ่นี่นะฮะเฮือนบ่บ่สู้ๆเด้อตู้เด้อไอ้เอามีหยังบ่มาให้เพิ่นดูไปทางไหนได้หยังแหน่หึสู้ๆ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 เด้อ
ก็คือเพิ่น
มีหยังบ่มาให้เพิ่นดู
ให้เนาะ
เพิ่นบ่ได้ไปเอานำเพิ่นเอาเครื่องมาให้เพิ่นดูมีหยังบ่
สี่สิบสอง ปีในรอบสี่สิบสอง
อยู่นะ
ปีพี่น้องที่
เอามีบ่เครื่องอยู่อยู่เฮือนอยู่หยังไหม
เกิด เหตุการณ์นี้ขึ้นมาเนาะในรอบสี่สิบสองปี
น้ำก็ได้เอาออกรถให้เพิ่น
คนที่อยู่ก็เกือบครึ่งชีวิตเนาะบ่ได้พบกับเหตุการณ์แบบนี้แต่
อืม
มาแบบนี้คือได้พบได้พ้อเนาะเฮ็ดให้รับนี่แหละรับเหตุการณ์เนาะบ่หลายเนาะ
อันนี้เฮือนเจ้าบ่ เฮือนเจ้าบ่นี่ สู้ๆเด้อสู้ๆเด้อ
ก็คือนี่หลังน้ำลดเนาะ
เจ้ามีลูกหลานจักคนนี่อยู่นำไผกินข้าวแล้วบ่ฮะ
แต่ว่า
แม่แล้วเพิ่นเห็นสภาพเฮือนเพิ่นเพิ่นว่า
จะบ่ได้มีการเสียชีวิตหรือว่าผู้ประชาชนบ่ได้เสียชีวิตเนาะ
ประธาน ประธานกู้ภัยแขวงคำม่วนเพิ่นสิให้แสนหนึงเลยนี่นะ
น้ำท่วมครั้งนี้มีแต่บ้านเรือนเสียหายแล้วก็
บริจาคให้เพิ่น
สัตว์เลี้ยง
<laughs> ซอยเพิ่น
หรือว่าสิ่งของเองได้รับความเสียหาย
น้ำมาแหงบ่แม่ วิดีโอไอ้เลย
อันนี้เป็นหน่วยกู้ภัยเนาะสะหวันนะเขตเพิ่นได้ลงไปช่วยเหลือ
อยู่จะค้นไปนะ
มาไม่เท่าอยู่จะคน ได้อยู่บ่เลย
เก็บไว้ให้เจ้าเด้อเด้ออีกคนเจ้าเด้อ กดออกกดแล้วไป
ก็จะมีแต่โคลนเนาะเพราะว่ามันเป็นน้ำที่มา จาก พายุหรือว่าน้ำดินน้ำอิหยังนั่นแหละ มีแต่ขี้โคลนเนาะ ต้อง กว่าจะเข้าสู่สภาพเดิมก็คือต้องหลายเดือนเนาะพี่น้อง ทำความสะอาด
แล้วแต่เจ้าเด้อ
ไปบ่ได้ก็หาเขาซื้อก็ได้
เป็นกำลังใจให้เจ้าเด้อ อันนี้ อันนี้กู้ภัยคำมวลกับกู้ภัยสวรรค์เด้อเจ้าเด้อเอา เอาเดี๋ยวผมกล้องแน่
แม่มังคุดแม่มังคุดได้แหละ ได้หอย ยูขึ้นแล้วกัน
กู้ภัยคำม่วนกับกู้ภัยสะหวันนะเขต
สไลด์ขึ้น ไอ้บอกกล้องมือเปียก
หรือตอนแม่เฒ่าเพิ่นเนาะ เกิดมาเราก็ได้พบได้พ้อครั้งนี้
ให้
นี่แม่น ประธานกู้ภัย แขวงคำม่วนและแขวงสะหวันนะเขต
เจ้าให้แล้ว
เซาให้แล้ว
เครื่องมาซอยแล้ว
เด้
นี่ผมบ้าแล้วไปเอาเครื่องมาเลยเด้อ
เครื่องมาเพื่อน พ่อเฮ็ดไปเนาะมีลูกมีหลาน
ประธานกู้ภัยสะหวันนะเขตเฮาเนาะและก็ประธานกู้ภัยแขวงคำม่วน
เห็นบอก
จำนวนหนึ่ง
เจ้าจะขึ้นไปอยู่นี่เลยบอกขึ้นเลยบอก
อยู่ผู้คนยังไม่ยังไม่คนอยู่นี่
เจ้าเจ้าจะขึ้นเทิงบอก
เอาเอาไปป้าไว้อยู่ก็ได้ เอาไปป้าอยู่ก็ได้
ปลาท่านก็ได้มันยังหมดเนี่ย
เอาเที่ยวขึ้นที่นั่นนี่หรอ
อยู่จะคนใช่ไหมครับ
ฟาดขึ้นไปแล้ว รูดลงแล้วเนาะ
ไม่เลยไม่ทำ
คนแขวงสะหวันนะเขตเขาจะเป็นส่วนมากจะเป็นพูดไทยเนาะแต่ว่า บ่าวลาวก็ฟังบางคำก็ฟังบ่ค่อยออกว่าเขาเว้าอิหยัง
สู้ๆได้ไหมเท่าเด้อสู้ๆเด้อยิ้มในเบิ่งแม่ อันยิ้มนิดนึงยิ้มน้ำตาก็ได้ยิ้มความดีใจเออ
แลกแก้ไหม เนี่ยเจอจ้ะ
สบายดีเนาะสบายดีตัวนี้
คือบ้านนี้เป็นบ้านที่ได้รับผลกระทบหลายที่สุดพี่น้องเพราะว่าอยู่ติด
ถ่ายวิดีโอเนาะ เฮือนประชาชนที่ว่าบ้านวังคด
อยู่ติด
ที่ถูก
กับ
ผลกระทบภัยน้ำท่วมเนาะถูกกระแสน้ำถือว่าพัดไปเบิด
แม่น้ำสามสายเนาะอยู่ระหว่างกลางของแม่น้ำสามสายเนาะ เมื่อน้ำท่วมเข้ามาได้พัด
บ้านเลย เหลือเพียงแต่สองหลังคาเฮือนเท่านั้นที่ว่าอยู่ได้
ทั่งเข้ามานั่นเอง เฮ็ดให้บ้านเรือนเนี่ยเหลือแค่สองหลังคา
กานั้นแม่นถูกกระแสน้ำพัดไปเบิดเนาะ
นอกนั้นถูกน้ำพัดไปเบิด
เอาน้ำจากเซบังเหียงเนาะ
เซบังเหียง น้ำเซบังเหียง
อันนี้ก็เป็นซากปรักหักพังเนาะของเฮือน ที่ประชาชนที่ว่าอยู่ ที่ว่าเอาบ่ได้เนาะทั้งเฮือนทั้งเครื่องทรัพย์สินต่างๆแม่น
บริเวณนี้จะมีแต่มีบ้านคนเนาะแต่ว่าณปัจจุบันนี้ก็คือบ่มีเหลือหยังเลย
ได้สูญเสียไป ไหลไปตามกระแสน้ำ
บ้านเรือนหายไปแล้ว ส่วนคนลาวเฮ็ดเรือนบ่ค่อยตอกเสาเข็ม
ที่ยังเหลืออยู่ก็เป็นเฮือน
จะเฮ็ดแบบ โบราณอยู่เนาะ
บ้าน ไถ ได้ยังไง ใส่จักรโคมน้ำ <laughs> เฮือน
ไทยนี่นี่นี่รถไทยเฮานี่
เฮือนนี่เบิดเลยบ่เฮือนนี่นะ
ทางเฮานี่
ฮะ รถไถเจ้าบ่
เออ
นี่รถไถเพิ่น
ได้ยังไงได้ยังไงน้ำเข้าไปเรือได้ยัง
ไม่ได้ยังได้อย่างหมดน้ำมาไป
รถไถเพิ่นพี่น้อง รู้โตนเนาะกว่าจะ
แล้วติด
หา
ชี้น้ำมา
ถ้วยบวง
ได้
ไปพูดของชี้เฮา
เฮือนไปไปเบิดเลยเนาะ
บางคนก็เบิดโตเลย
ไปหมดแล้วเฮือนก็ไปหมดแล้ว
บ่มีไผได้รับบาดเจ็บจังซี่เนาะ
ไม่ได้ได้แต่คอหมูคอแต่คนกกไม้นะ
เจ้าคือกกไม้บ่
เออบางน้อยเอาเฮา
ขึ้นกกไม้
โอ้ ได้แต่รถไถรถไถนี่ก็
ขึ้นกกไม้
ลูกเอาเขาเอาอยู่นี่ลูกน่ะ
ถูกพัดเลย บ่
ลูกหน่อย
ลอยน้ำขึ้นเล่นบ่ตอนน้ำมาน่ะ
น้ำขึ้นก็คือฮาบูฮูเลยนอน
น้ำมาตอนกลางคืน
สู้ๆเด้อสู้ๆเด้อ
หลายคนบอกว่าความเสียหายเกือบ
เดี๋ยวจะเอาเครื่องมาให้เด้อจังหน่อยเด้อสู้ๆสู้ๆ
ส่ำเขื่อนแตก
ชามือไม่ได้กินข้าวเลย
แต่ว่าบ่มีผู้เสียชีวิต จะมีแต่ทรัพย์สินที่เสียหาย
ทอดเลือด
แล้วก็สัตว์เลี้ยง
ถือว่าเมืองเซโปนนี่เขต ต่างๆนี่ก็ยังต้องการความช่วยเหลืออยู่เนาะ ท่านใดที่กลุ่มใดเนาะ ที่มีใจ ศรัทธาเนาะในการ บริจาคสิ่งของต่างๆเนาะเพื่อมาช่วยพ่อแม่พี่น้องที่ถูกผลกระทบภัยน้ำท่วมในครั้งนี้เนาะ ก็เชิญชวนเนาะอยากให้มาช่วยเหลือเนาะแล้วก็ให้มาประสานหาทางเมืองเพื่อจะฮู้พื้นที่เพื่อเข้ามา จุดต่างๆเนาะ ที่ว่าประชาชนต้องการความช่วยเหลือ อ่าการไลฟ์สดนี้การถ่ายวิดีโอกับเพียงจบเท่านี้เนาะ บ้านบ้านเนี่ยก็บ้านกันเด้อบ้านเดิน บางคด บางคด บ้านวังคดเนาะเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตเนาะ
วังคด
สแปดหลังคาเฮือน ไปเบิดเนาะสแปดหลังคาเฮือน สแปดหลังคาเฮือนที่ว่า กินกระแสน้ำเซบังเหียง
ยี่สิบแปดหลังคาหรือว่ายี่สิบแปดหลังคาเรือนเนาะก็คือไปเบิดบ่เหลือ
เหลือได้สองหลังเท่านั้นที่ว่ารอดการนั้นไปเบิด
เหลือแต่สองหลังคาเรือน
เหลือแต่สองหลังเท่านั้น
รู้ตนเขาเจ้าเนาะบ่ฮู้ว่า เขาจะไปอยู่ไสเนาะหลังน้ำลดแล้วบ่ฮู้ว่าเขาจะไปอยู่ไสเนาะ อีกอย่างคือเรือนหลังหนึ่งหรือว่าทรัพย์สินเนาะกว่าจะหาได้เนาะพี่น้อง ถ้าบ่มีเรือนอยู่ก็จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะเพราะว่าเรือนมันก็คือ บ้านเรือนมันเป็นสิ่งที่จำเป็นเนาะ ถ้าบ่มีกว่าจะตั้งโตขึ้นมาได้อันนี้ก็น่าเห็นใจเขาเจ้านะ สภาพความเสียหายเนาะหลังน้ำลด บ้านหลังนี้จนหงายเนาะพี่น้องน้ำเพราะน้ำมันมาแรงเนาะ สามสายมัน เข้าหากัน ทางมาทีหนึ่งเนาะมาเป็นจำนวน แรงแรงน้ำมันแรงนะ อันนี้คืออาสากู้ภัยเนาะได้ช่วยเหลือกัน เดี๋ยวหลายคนจะถามว่าแล้วเจ้าหน้าที่รัฐไปไสอันนี้บ่าวลาวก็ บ่รู้เนาะบ่ค่อยเห็นเนาะ หรือว่าเขาบ่ถ่ายให้เราเบิ่งก็บ่รู้นะ ส่วนหลายจะเห็นแต่อาสากู้ภัยและประชาชนเนาะ ที่มาช่วยเหลือกัน นี่ก็คือตอนที่น้ำท่วมใหม่ๆเนาะก็คือมิดหลังคา มิดหลังคาเลย นี่แหละพี่น้องจบไปแล้วกับการ มาเล่าให้เบิ่งการ ความเสียหายหลังน้ำลดเนาะ ก็คือนี่แหละบ้านเรือนหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่ ได้รับผลกระทบหนักที่สุดเนาะ บ้านเรือนคือถูกน้ำพัดไปเบิด เหลืออยู่สองหลังคาเรือนเท่านั้น อันนี้ก็ สงสารและเห็นใจเนาะประชาชนผู้ที่ได้รับผลกระทบเนาะบ่รู้ว่าเมื่อมันเข้าสู่สภาพปกติแล้วบ่รู้ว่าเขาจะอยู่ แบบใดเนาะบ่มีบ้านอยู่จะอยู่แบบใดทรัพย์สิน เครื่องมือที่ใช้ทำมาหากินก็ถูกน้ำพัดเสียหาย สัตว์เลี้ยงหมูหมาเป็ดไก่ก็ถูกน้ำพัดล้มหายตาย ล้มหาย ไปกับน้ำเบิดเนาะพี่น้องเนาะคือเท่ากับว่านับหนึ่งใหม่ แล้ว ตกหน้าแล้งแล้วอีกบ่นานก็เข้าสู่หน้าฝนอีกเราก็บ่รู้ว่า หน้าฝนอีกมันจะท่วมอีกหรือบ่เนาะถ้ามันท่วมอีกก็ มันก็ น่าสงสารนะพี่น้อง ท่วมอีกก็จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะอย่างมาท่วมตอนนี้ก็คือข้าวในนาจนจะได้เกี่ยวแล้วเหลืองเบิดแล้วจนจะได้เกี่ยวแล้วข้าวจะขึ้นเล้าแล้ว แต่ถูกน้ำท่วมก็คือ นับจากศูนย์ใหม่ บ่เหลือหยังเลยนับจากศูนย์ใหม่ ถามว่าเฮ็ดนาเบิดปีก็คือไฟไหม้เล้าข้าวประมาณนั้น ก็คือบ่ได้อิหยังเนาะเฮ็ดนาถิ้มซื่อซื่อนั่นเอง แล้วเข้าหน้าฝนอีกก็บ่รู้ว่ามันจะท่วมอีกหรือบ่เนาะ เพราะอีกบ่นานก็เข้าหน้าฝนแล้ว ถ้ามันท่วมซ้ำซ้ำซากซากแบบนี้ก็ จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะก็ต้องหาทางแก้ไขเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ จะประมาณ ก็จบเพียงส่ำนี้เนาะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี